ลมบนความหมายก็คือเราทำมันมากพอทุกอย่างให้คนจำได้เหมือนน้องดาเนี่ยคนจำได้ยังอะไม่มีใครไม่รู้จักน้องดาไม่มีใครไม่รู้จักพี่นง ถูกต้องไหมคะไม่มีใครไม่รู้จักพี่ม้วย ไม่มีใครไม่รู้จักแกงลูกหมู หรือไม่มีใครไม่รู้จักพี่ลุงพี่ป่านไม่มีใครไม่รู้จักเลขาพี่แหม่มไม่มีใครไม่รู้จักน้องเดือนน้องดาว ไม่มีใครไม่รู้จักน้องมดพลังช้างไม่มีใครไม่รู้จักจอยยโสธรไม่มีใครไม่รู้จักน้องจอยแม่บ้านพันล้านเห็นไหมคะสิ่งที่ครูพูดคนเหล่านี้ติดลมบนไปแล้ว จงใช้ลมบนนี้ให้เป็นประโยชน์ คุณติดลมบนแล้วใครพูดถึงเขารู้จักครูพูดถึงเขารู้จักคุณหรือใครพูดก็เอ้าคนนี้เอ้าคนนี้อ่ะนี่เรียกว่าลมบนเรียกว่าคุณเนี่ยอยู่เหินฟ้าไปแล้วไม่ต้องใช้ลมใต้ปีกเขาก็รู้จักคุณ ตอนนี้คนที่อยู่ลมบนน่ะ คุณเชื่อไหมต่อให้ใครไม่เชียร์คุณต่อให้ใครไม่เป็นลมใต้ปีกต่อให้อะไรคุณก็ติดลมบนอยู่ดี มีสิ่งหนึ่งที่ให้คุณระวัง เมื่อคุณติดลมบนแล้ว ให้คุณ เอาลมบนของคุณ ไปให้ลมใต้ปีกให้เยอะที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ หน้าที่ของคุณแทบจะไม่ไม่ต้องอะไรแล้ว สร้างตัวตนไม่ต้องสร้างแล้วมั้ง ไม่มีใครไม่รู้จักโค้ชดา ไม่มีใครไม่รู้จักพี่กระแต สิ่งที่คุณควรทำ กับการที่คุณได้อยู่เป็นลมบน ฟังนะคะ คนที่เป็นลมบนสำเร็จง่ายกว่าคนที่เป็นลมใต้ปีก เพราะกว่าคุณจะได้ไปอยู่ลมบนแบบนี้ คุณทำมามากพอคุณออกมาแสดงตัวตนมากพอคุณออกมาแบบสุดคุณถึงได้อยู่ลมบนได้ พอวันนี้คุณอยู่ลมบนหลายคนลืม ลืม ขี้เกียจไปเชียร์ขี้เกียจไปแชร์ คนละทีม นู่นนี่นั่นคุณกำลังลืมค่ะ ว่าคนที่อยู่ลมบนลมของคุณแรงกว่าลมใต้ปีกเพราะลมของคุณมันสามารถดึงคนข้างล่างขึ้นไปได้ คุณอย่าให้ลมของคุณมันเสียเปล่านะคะ คุณรู้ไหมคนทำนพเก้าเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนคนนะคะแต่เขาไม่ออกมาแสดงตัวไม่ออกมาตรงนี้เพราะตรงนี้มันเป็นแค่คนกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ให้คุณนะคะ ไปแสดงตัวซะ ไปเป็นลมใต้ปีกให้หลายๆทีมเท่าที่คุณจะทำได้และมีเวลา เพราะคุณจะดึงเขาขึ้นไป เพราะคุณจะทำให้เขาเอ่ยถึงคุณอีก ใช่ไหมนั่นเป็นการสูบลมให้คุณเองเห็นไหมพี่ลุงบอกใช่ค่ะ เพราะว่าถ้าพี่ลุงไม่ทำพี่ลุงก็ไม่ได้เป็นลมบนที่ดึงแม่ๆขึ้นได้เลยนะคะ ถ้าพี่ลุงกับครูพี่ป่านไม่ออกมาทำจนถึงทุกวันนี้เขาก็ดึงลูกเขาไม่ได้นะคะเขาก็ไม่ค่อยมีใครสนใจแม่ค่ะแม่เหรอแม่ลุงเหรออ่ะปล่อยไปแม่ป่านเหรอปล่อยไปถูกไหมคุณว่าจริงไหม แต่เพราะว่าแม่แม่ของคุณ ไม่ว่าจะไลฟ์ของใครไม่ว่าจะโพสต์ของใครไม่สนใจว่าเป็นทีมใครแม่ของคุณไประเนระนาดหมดเลยค่ะไป บุกหมดเลย ทุกคนเอ่ยถึงหมดเลยค่ะ ครูพี่ปานใครก็รู้จักพี่รุ่งแม่ใหญ่พ่อใหญ่ใครก็รู้จัก เพราะเขาติดลมบนลมใหญ่ไปแล้วแล้ววันนี้ค่ะคุณต้องทำแม้ว่ามันจะแลกกับเวลาอันมีค่า มาก ของคุณก็ตาม มันต้องเจียดเวลามาทำ คุณต้องไปเพิ่มลมบน ช่วยลมล่าง ลมใต้ปีกกระพือปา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 ลมบนช่วยดึงฟึบฟึบไปยกสายยกทีมค่ะ นี่คือสิ่งที่ครูกำลังจะบอกคุณว่าครูทำมาแล้วแล้วทำมาสี่ปีจึงทำให้ครูมีวันนี้โดยที่ครูไม่เคยมาเฉลยให้คุณฟังเลยวันนี้ครูค่ะให้คุณสุดใจให้คุณสุดพลังแล้วอะไรก็ตามแต่นะคะท้ายนี้ อะไรก็ตามแต่ที่ครูค่ะอาจจะไปพูดกระทบกระทั่งทำร้ายจิตใจของคุณหรือว่าทำให้คุณรู้สึกไม่ดีกรรมใดที่แบบมีต่อการโดย ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ครูเชื่อว่าครูไม่มีจิตทางสมองไปแตะคุณเลย เพราะครูไม่อยากติดบาป สิ่งที่ครูพูดทั้งหมดนะคะครูก็ขออโหสิกรรมหากว่าครูหาพูดแล้วไปรู้สึกกระทบกระเทือนใจคุณแต่ให้คุณรู้ไว้เถอะนะคะ สิ่งเดียวที่ครูหวังกับพวกคุณก็คือหวังดี ครูสำเร็จแบบไหนครูอยากให้คุณสำเร็จมากกว่าครูนะคะเพราะความสำเร็จของครูมันยิ่งใหญ่ในชีวิตครูแล้วคุณเข้าใจไหมไม่ต้องใหญ่กว่านี้ก็ได้หรือใหญ่กว่านี้ก็ดีนะคะแต่ครูอยากให้เห็นคุณนะสำเร็จจริงๆเลยเอาสิ่งนี้มาบอกเพราะฉะนั้นก็อย่าติดใจนะคะอย่าติดใจอย่าติดกรรมกันเลยนะคะสิ่งนี้ถือว่าให้แบบสุดพลังแล้วนะคะอโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะคะ